เป็นนายกองค์การบริหาร
เตรียมหั่นตะไคร้ค่ะ
ดูของเราหลายเติมเกียรติ
จะทำส้มปลาจ่อมนะคะ ก็จะมีปลาซิวที่เราได้มาจากนา แล้วเราก็มาล้างเอาขี้ออก 4 น้ำ 5 น้ำ แล้วก็ใส่ตะแกรงเอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็ มาขยำใส่เกลือ กะว่าให้มันเค็มๆไม่ต้องเค็มมาก
น้องชาวตำบลโนนประดู่ที่เคารพรักทุกท่าน
ใส่เกลือก็ค้างเอาไว้สัก3 คืน แล้วก็
ขอเชิญชวนพี่น้อง
เมื่อเช้า ก็ได้มาคั่วข้าวคั่วคั่วข้าวคั่วแล้วก็ตำผสมไว้
ต่าง เลือกนายก
ลองหัดทำปลาจ่อมค่ะ ไม่รู้ว่าจะโอเคไหม
ประดู่ กล้าคิดกล้าทำมุ่งมั่นพัฒนาตำบลโนนประดู่พ้น
มือใหม่หัดทำครับ มือใหม่หัดทำ ไปดักปลา ไปดักไซวันเดียว เราได้ปลามาเราก็เลยจะมาทำปลาจ่อม เอาไว้ทานนานๆ ปีนี้น้ำท่วม พอน้ำลดก็ลองไปดักดู ก็เลยจะมา แบบว่า ถนอมอาหารเอาไว้กิน นี่ก็เป็นสมุนไพรนะคะนี่ ตะไคร้เป็นสมุนไพร กินสมุนไพรให้มันเป็นยา อันนี้เป็นปลาที่เราหมักเกลือไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่ตะไคร้ นี่คือข้าวคั่วที่คั่วไว้หอมมากค่ะ เพิ่งคั่วมาเช้า คั่วมาเช้านะคะ จะใส่ไปสัก5 ช้อน 3 4 มันจะทำให้หอมนะคะ ข้าวที่เราคั่วใหม่มันจะทำให้หอม แล้วเราก็ผสมให้มันเข้ากัน จะหอมมากค่ะ หลังจากที่เราผสมข้าวคั่วกับปลาแล้วนะคะ เราอยากให้มันมีรสเปรี้ยว ก็ใส่ข้าวเหนียวไปค่ะ 2 ช้อน เพื่อเพิ่ม เพื่อที่จะทำให้ มันมีรสเปรี้ยว เร็วๆ ที่ว่าจะได้รับประทานไวๆ ส้ม ปลาส้มจ่อม ปลาส้มจ่อม มันต้องมีกระเทียมด้วยนะ แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ ใส่ตะไคร้ไป ก็คนให้เข้ากัน เราลืมกระเทียมนะ เมื่อกี้ไปตำกระเทียมมา เราก็จะใส่กระเทียมไปด้วย ไม่มีมะเขือนะคะ ไม่มีมะเขือ ไม่มีมะเขือ มะเขือเหลืองนะคะ ประมาณนี้นะคะ มือใหม่ มือใหม่ค่ะ ประมาณนี้ ไปดูว่าอีก7 วันเปิดมาจะเป็นยังไง พร้อมรับประทานได้หรือเปล่า